สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนชุมชนดิฏฐอำรุง ผมเด็กชายสินธวุฒิ สาริกาลิน
ผมเด็กชายปรัชญา พุ่มทรัพย์
พวกเราทั้งสองอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนชุมชนดิฏฐอำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูอยู่ เก้า คน มีนักเรียนอยู่ หนึ่งร้อยสิบสาม คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
บริหารงานโดยท่านผอ.สุพิชยา เนตรแสงสี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชยา เนตรแสงสี ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนดิฏฐอำรุง แก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน ครูไม่ตรงสาขาวิชาเอก ด้วยการบริหารการจัดการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV ด้วยกุญแจสี่ดอก สามขอ หนึ่งคอ
กุญแจดอกที่หนึ่ง เข้าใจ เข้าใจนักเรียน เข้าใจสภาพครอบครัว กุญแจดอกที่สอง เข้าร่วม ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และร่วมกับชุมชนในการขับเคลื่อนการศึกษา กุญแจดอกที่สาม เข้าถึง นักเรียนมีโอกาสเข้าถึงการจัดการศึกษาอย่างเท่าเทียม จาก DLTV กุญแจดอกที่สี่ คุณภาพ คุณภาพองค์กร คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนชุมชนดิฏฐอำรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว สังคม และประเทศชาติ มีความฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ปัจจุบัน โรงเรียนมีครูสอนไม่ตรงสาขาวิชาเอก ซึ่งส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนที่ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ดังนั้น ทางโรงเรียนจึงได้ขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV ร่วมกับครูต้นทาง เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพิ่มโอกาส และความเสมอภาคในการเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึง และเท่าเทียมอย่างมีคุณภาพ และยังได้นำ DLTV เป็นสื่อเทคโนโลยีทางการเรียนรู้ให้นักเรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
ขอบคุณ DLTV มาก ๆ ครับ ที่เป็นติวเตอร์ให้ผม ผมสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และยังทำให้ผมได้คะแนนโอเน็ตแต่ละรายวิชาผ่านระดับประเทศ และทำให้ผมได้คะแนนโอเน็ตวิชาวิทยาศาสตร์ สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเขตพื้นที่
ค่ะ ขอบคุณ DLTV ค่ะที่ ทำให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายพาลูกไปเรียนพิเศษค่ะ แล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับลูกค่ะ DLTV สุดยอดมากค่ะ
ขอบคุณ DLTV ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาครับ
ทั้งนี้ โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนสื่อ อุปกรณ์ และเทคโนโลยีการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สาม โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต นายยศภัค จรัสสุภชยา และทีม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เข้ามาดูแล นิเทศ ติดตาม ประเมินผล ให้คำแนะนำ เพื่อปรับปรุง พัฒนาให้มีประสิทธิภาพ คุณภาพที่สูงขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์ดีมี ตำแหน่งครูผู้ช่วยวิชาเอกภาษาไทยค่ะ ได้รับหน้าที่สอนในทุกรายวิชาของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ซึ่งเมื่อทำการจัดการเรียนการสอนแล้วนะคะ ในวิชาอื่นๆ ดิฉันเนี่ยมีความไม่ชำนาญ จึงโชคดีมากๆที่ได้มีการใช้ DLTV เข้ามาช่วยนะคะ ซึ่ง DLTV นี้ก็จะมีคุณครูนะคะ ที่ตรงสายวิชาได้มาสอนให้กับเด็กๆค่ะ ซึ่งเด็กๆเองก็จะได้ความรู้ไปพร้อมๆกับความสนุกสนาน เพราะว่ามีกิจกรรมที่หลากหลายไปพร้อมๆกับเพื่อนๆต้นทางนะคะ แล้วก็ปลายทางด้วยค่ะ
ออกเสียงอีกรอบครับไม่ได้ไปทางแน่นอน Bread.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาถิ่นทัพ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากที่หนูได้เรียนกับครู DLTV หนูชอบมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เรียนรู้กับครูตรงวิชาเอก และได้ความรู้ และได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อน ๆ ที่อยู่ต้นทางค่ะ DLTV สุดยอดมากเลยค่ะ
จากการที่โรงเรียนได้นำการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีผลการทดสอบ อาร์ ที ชั้น ป หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าระดับประเทศ และมีนักเรียนจำนวน สี่ คน ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ผลการทดสอบ เอ็น ที ชั้น ป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองสาระ และสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการทดสอบ โอเน็ต ชั้น ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศทั้งสี่สาระวิชา และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงเป็นลำดับหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม และเด็กชายเศรษฐวุฒิ สาริการิน มีคะแนนสาระวิชาวิทยาศาสตร์ สูงเป็นลำดับหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม นอกจากผลคะแนนการทดสอบระดับชาติที่เป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นถึงความสำเร็จ โรงเรียนยังได้รับรางวัลในด้านต่างๆ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา เช่น รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่สามติดต่อกัน รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้น ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละของระดับประเทศ เป็นอันดับที่ห้าของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทำให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึง และเท่าเทียม